สวัสดีครับ นี่คือรายวิชาสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์ และระบบปฏิบัติการ รหัสวิชา 309012101 ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง โดยครูผู้สอน Kru.Anakorn ประนันวงศ์ ประจำแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีฉะเชิงเทราครับ เรามารู้หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ เรามารู้จักกันว่าองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์มีอะไรบ้างและมีกี่ประเภท องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์แบ่งได้ 5 ประเภท 1. ฮาร์ดแวร์ 2. ซอฟต์แวร์ 3. บุคลากรทางคอมพิวเตอร์ 4. ข้อมูล 5. กระบวนการทำงาน 1. ฮาร์ดแวร์ หมายถึงอุปกรณ์ทางกายภาพของคอมพิวเตอร์ สามารถแตะต้องสัมผัสได้ด้วยมือ ส่วนใหญ่จะเป็นอุปกรณ์ที่มีวงจรอิเล็กทรอนิกส์แบ่งออกเป็น 4 ส่วน คือ 1. อุปกรณ์นำเข้าข้อมูล 2. อุปกรณ์ประมวลผล 3. อุปกรณ์แสดงผล 4. อุปกรณ์เก็บข้อมูล 2. ซอฟต์แวร์ โปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่ถูกเขียนขึ้นเพื่อสั่งให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงาน ซอฟต์แวร์จึงเปรียบเสมือนตัวเชื่อมระหว่างผู้ใช้คอมพิวเตอร์กับคอมพิวเตอร์ให้สามารถทำงานร่วมกันได้ ซอฟต์แวร์สำหรับคอมพิวเตอร์สามารถแบ่งได้ออกเป็นดังนี้ 1. ซอฟต์แวร์ระบบ 2. ซอฟต์แวร์ประยุกต์ 1. ซอฟต์แวร์ระบบ ทำหน้าที่ควบคุมชุดคำสั่งที่เขียนไว้เป็นคำสั่งสำเร็จรูป ไว้สำหรับจัดการระบบพื้นฐานที่จำเป็นของเครื่องคอมพิวเตอร์ ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกในการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ และติดต่อกับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่อยู่บนคอมพิวเตอร์ เช่น ระบบปฏิบัติการวินโดวส์ 2. ซอฟต์แวร์ระบบ เป็นซอฟต์แวร์ที่ถูกสร้างหรือเขียนขึ้นโดยบริษัทผู้ผลิตและวางจำหน่ายทั่วไป พร้อมที่จะนำมาใช้ทันที ซอฟต์แวร์ประเภทนี้ได้มุ่งเน้นสำหรับงานใดงานหนึ่งให้ตรงกับผู้ใช้งาน หรือผู้ใช้งานนั้นอาจจะต้องมีการสร้างหรือพัฒนาชิ้นงานภายในซอฟต์แวร์ต่อไปอีก ราคาของซอฟต์แวร์ในงานทั่วไปนี้จะไม่สูง ซอฟต์แวร์สำเร็จรูปในปัจจุบัน เช่น Microsoft Office ทั้งหมด ในหัวข้อที่ 3 บุคลากรทางคอมพิวเตอร์ บุคลากรทางคอมพิวเตอร์ ผู้ที่ปฏิบัติงานตามกระบวนการวิธีการในกิจกรรมต่างๆ ซึ่งมีความรู้เกี่ยวกับความสามารถในการใช้งานสั่งงานทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ ให้เป็นไปตามที่ต้องการ ตัวอย่างเช่น การสร้างหรือเก็บรวบรวมข้อมูล การพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นมาใหม่ตามความต้องการของผู้ใช้ หรืออาจ จะต้องเปลี่ยนแปลงโปรแกรมที่มีอยู่แล้วให้สอดคล้องกับความต้องการของบุคลากรคอมพิวเตอร์ บางคนทำหน้าที่สร้างกระบวนการวิธีการให้แก่บุคลากรทางคอมพิวเตอร์กลุ่มอื่น เพื่อให้การใช้งานของคอมพิวเตอร์มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับ โดยบุคลากรทางคอมพิวเตอร์มีความเกี่ยวข้องกับระบบคอมพิวเตอร์มีบทบาทและหน้าที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับลักษณะงานที่รับผิดชอบ สามารถออกแบ่งเป็น 6 กลุ่มได้แก่ 1. นักวิเคราะห์ระบบ 2. โปรแกรมเมอร์ 3. วิศวะระบบ 4. ผู้บริหารระบบงาน 5. พนักงานผู้ปฏิบัติงาน 6. ผู้ใช้งาน ในหัวข้อที่ 4 ข้อมูล ชนิดของข้อมูลที่คอมพิวเตอร์สามารถเก็บบันทึกได้นั้น จำแนกได้หลายรูปแบบ ได้แก่ 1. ข้อมูลที่เป็นตัวอักขระหรือข้อความ 2. ข้อมูลเชิงจำนวน 3. ข้อมูลรหัส 4. ข้อมูลวันที่ 5. ข้อมูลภาพ 6. ข้อมูลภาพเคลื่อนไหว และ 7. ข้อมูลเสียง ในหัวข้อที่ 5 กระบวนการทำงาน องค์ประกอบด้านนี้หมายถึง ลำดับขั้นตอนในการปฏิบัติงานของผู้ใช้งานระบบคอมพิวเตอร์ จำเป็นต้องรู้และเข้าใจตรงกัน ตั้งแต่ขั้นตอนเริ่มต้นจนถึงขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนใดมาก่อน ขั้นตอนใดมาหลัง เพราะการทำงานของโปรแกรมคอมพิวเตอร์แต่ละระบบงานไม่เหมือนกัน ผู้ปฏิบัติงานคอมพิวเตอร์ก็มีมิใช่คนเดียวแค่นั้น ด้วยเหตุผลนี้จึงจำเป็นต้องมีข้อตกลงกันเกี่ยวกับลำดับขั้นตอนการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ในแต่ละงาน ทำให้เกิดการประสานงานที่ดีขึ้น เช่น การตั้งชื่อแฟ้มข้อมูล การปรับปรุงข้อมูลทิศทางการไหลของข้อมูล โดยกระบวนการทำงานจะมีส่วนประกอบสำคัญต่างๆ ที่มีความเกี่ยวข้องกัน โดยโครงสร้างภายในของคอมพิวเตอร์จะประกอบไปด้วยโครงสร้าง 3 หน่วยคือ 1. หน่วยประมวลผลกลาง 2. หน่วยความจำหลัก 3. หน่วย Input Output เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการเรียนรายวิชาสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์ สนุกหรือเบื่อหน่ายกันครับ มาเรามาสรุปกัน สรุปการทำงานร่วมกับคอมพิวเตอร์ประกอบด้วยองค์ประกอบ 5 ส่วนคือ ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ บุคลากร ข้อมูล และกระบวนการการทำงาน องค์ประกอบแต่ละส่วนมีความสำคัญที่เกี่ยวข้องกัน หากตกบกพร่องประการใดประการหนึ่งจะไม่สมบูรณ์ พื้นฐานของการทำงานของคอมพิวเตอร์ที่สำคัญคือ หน่วยประมวลผลกลาง หน่วยความจำหลัก หน่วยเก็บข้อมูล หน่วยข้อมูลสำรอง หน่วยข้อมูลความจำ หน่วยข้อมูลรับข้อมูลและแสดงผล โดยมีเส้นทางเดินของระบบเชื่อมต่อกันกับส่วนต่างๆครับ และในสุดท้ายนี้ คุณ Kru.Anakorn จะให้นักเรียนฝากไว้ว่า ลาก่อนและสวัสดีครับ